FM 89.5 วิทยุราชมงคลธัญบุรี และพอดแคสต์ RMUTTRadio กับรายการ Check for Drive พร้อมไขข้อข้องใจกับทุกปัญหาความรู้ยานยนต์ ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ มาเช็คความพร้อมทั้งคุณและรถ ไปกับดร.นพดลกลิ่นทอง ผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมยานยนต์ และวัชรินทร์คันธชา
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ Check for Drive นะคะทาง 89.5 เมกะเฮิรตซ์วิทยุราชมงคลนะคะ เรื่องราวที่จะคุยกับดร.นพดลก็ยังคงเป็นเรื่องของรถยนต์เนาะ
เราก็ยังวนอยู่ในเรื่องของรถยนต์ตามคอนเซปต์ของรายการเรา
ค่ะค่ะ
ว่าวันอาทิตย์เวลา 6 โมงเย็นถึง 6 โมงครึ่งเนี่ย เรามีเวลาก็เปิดวิทยุรับฟังนะครับว่า
รีดผ้าฟังได้
ได้หมด
ล้างรถ
ได้หมดครับ
ฟังได้นะคะ
เพราะอยากให้ท่านผู้ฟัง มีความรู้มีความเข้าใจเกี่ยวเรื่องการใช้รถอย่างถูกต้อง เรื่องของการบำรุงรักษารถยนต์ เรื่องของอันตรายบางอย่างบางสิ่งบางอย่างที่เราอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการในการใช้รถยนต์นะครับ
อย่างนกเนี่ยซ่อมคงไม่ได้แต่ฟังเป็นภูมิคุ้มกัน
ผมแจ้งอย่างนี้เลยว่าอย่างผมใช้รถเนี่ย ด้วย การที่ผมเป็นครูช่างมาก่อน
อืม
ผมก็จะมีเครื่องสแกนเนอร์
สบายเลย
ผมเสียบรถด้วยทุกคัน
อืม
ยิ่งของรถประเทศจีนเนี่ยผมว่าผมเข้าได้เป็นร้อยยี่ห้อ
อืม
เพราะฉะนั้น
รถจีนมีเป็นร้อยยี่ห้อเลยเหรออาจารย์
เป็นร้อยครับ
โอ้อาจารย์
ที่มาเมืองไทยนี่บางส่วน
คนจีนก็เลือกกันไม่ถูกเลยนะคะเนี่ย
ก็อย่างเช่นบางค่ายผมอยากเอ่ยชื่อเลยกันวู่หลิงเนี่ยเมื่อเดือนมีนาคมเนี่ยขึ้นอันดับหนึ่ง
อ่า อืมอืม ค่ะ
แซงเทสลา
หมายถึงว่ามีความนิยมใช้
ในประเทศจีน
ยอดขายสูง
ยี่ห้อวู่หลิง
ค่ะ
และค่ายยักษ์ใหญ่คือ BYD ของ Great Wall นี่แหละพวก
อืม
โทษที Great Wall และ BYD
ค่ะ
นี่ถือว่ายักษ์ใหญ่
อืม
อย่างค่าย BYD เนี่ยตอนนี้เทคโนโลยีเขาไปไกลแล้ว
อืม
นะครับเรื่องของแบตเตอรี่ ซึ่งหัวใจหลักของรถไฟฟ้าที่เราพูดถึงวันนี้
ค่ะ อืม
เป็นที่ข่าวคราวที่ทุกคนทราบอยู่แล้วนะครับ
อืม
ว่า หัวใจหลักของรถไฟฟ้าเนี่ยคือแบตเตอรี่กับมอเตอร์
ค่ะ
ตัวแปรสำคัญที่แพงสุดๆก็คือเรื่องแบตเตอรี่
ค่ะ
แบตเตอรี่นี่แพง
ลูกหนึ่งเนี่ยตอนที่เคยคุยกันเสมอๆเลยเนี่ยเป็นแสนอาจารย์ค่ะ
เป็นหลักแสน อย่างคันที่เราพูดถึงเนี่ย
ค่ะ
ฟังราคาผมก็ตกใจแล้ว
อืม
ซื้อสวีฟได้คันหนึ่งอะ
อืม
อีโคคาร์สวีฟอะ
ค่ะ
แบตเตอรี่ทั้งแพ็คของใหม่เลยนะ500,000
ค่ะ
ทีนี้ผมอยากเรียนท่านผู้ฟังเรื่องของแบตเตอรี่แพงเนี่ย เวลาที่ท่านจะเลือกซื้อรถไฟฟ้า pure 100% เป็น EV 100% นะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านต้องเช็คให้ดี ไอ้มอเตอร์คงเป็นทั้งลูกอยู่แล้ว แต่แบตเตอรี่เนี่ยสามารถซ่อมเปลี่ยนเป็นโมดูลได้ไหมเพราะว่ารับประกันแค่8
ค่ะ
ปี
อืม
เพราะถ้ามันเสียหายก่อน8ปีเนี่ยแสดงว่าต้องมีการเปลี่ยน
ต้องเตรียมเงินไว้เลย <chuckles>
ถ้าเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะ 500,000 ผมว่าท่านผู้ฟังคงจะรู้สึกกลัวแล้ว
ซื้อรถเหมือนซื้อรถใหม่เหมือนที่อาจารย์ว่า
ใช่
ค่ะ
ราคาตัวรถอาจจะ 8-9 แสน
เออ
แบตเตอรี่อย่างเดียวไปครึ่งแล้ว
ครึ่งคันละ
เพราะฉะนั้นแล้วต้องถามศูนย์เลยว่าหลังจาก8ปีไปแล้วเนี่ย แบตเตอรี่มีการเสื่อม เปลี่ยนเป็นก้อนเป็นโมดูลหรือเป็นเซลล์
อืม
ถ้าเปลี่ยนทั้งแพ็คเขาเรียกแพ็คใหญ่ก็คือ 500,000
ค่ะ
หรือเปลี่ยนสามารถเปลี่ยนเป็นก้อนได้
อืม
มันจะมีประเภทอีกแพ็คแบตเตอรี่แบบไหนแพ็คเป็นชุด
ค่ะ
เป็นโมดูลได้ย่อยอีก นะครับโมดูลที่เป็นก้อนใหญ่ๆและในนั้นก็จะมีโมดูลซ่อนอยู่อีก
อืม อืม อืม
อะไรเงี้ยอย่างเช่นค่ายของญี่ปุ่นบางค่ายก็จะมีเป็นก้อนใหญ่เป็นแพ็คใหญ่
อืม
แต่เป็นก้อนเขาเรียกเป็นก้อนก้อนหนึ่งที่ประมาณ 5-6 ก้อนอยู่ข้างใน
ค่ะ
แต่ถ้าบางค่ายเป็นเซลล์เลย
อืม
อาจจะมีถึง 8-98 เซลล์
ค่ะ
เรียกว่าช่างเสียบสแกนเนอร์หรือเสียบเครื่องมือเข้าไปอ่านพลังงานแบตเตอรี่
ค่ะ
ว่าก้อนไหนมันเสื่อม
อืม
ซึ่งเครื่องมือที่ผมมีจะทำได้
ค่ะ
เราก็เลยรับบริการตรวจเช็ครถไฮบริดให้ฟรี
ค่ะ ค่ะ
ให้กับประชาชนฟรีเหมือนกัน
อืมที่ศูนย์ของอาจารย์
วันอาทิตย์
อ๋อเฉพาะวันอาทิตย์อ๋อ
เฉพาะวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ที่แก่งคอย
อ๋อ
ถ้าสนใจก็รถท่านมีปัญหานะครับอันนี้ฟรีนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เราไม่คิดตังค์
อ่า
ทั้งไฮบริดปลั๊กอินไฮบริดและรถ EV
อ่า
มีปัญหาเรื่อง HV ขึ้น HV คือ
ค่ะ
High Voltage Battery ขึ้น
ค่ะค่ะ
ว่ามีปัญหา
อืม
ให้หรือไฟเตือนโชว์นู่นนี้นี่หน่อย
อืมอืมอืม
ท่านสามารถไปใช้บริการฟรีได้
ที่แก่งคอย
ที่แก่งคอยเดี๋ยวผมปักหมุดแค่โทรถามผมได้
ค่ะ เบอร์โทรอาจารย์เลยค่ะอาจารย์
085 นะครับ
085ค่ะ
048
048
7068 ครับ
7068นะคะ
อันนี้ขออนุญาตต้องจองล่วงหน้านี้เพราะว่าให้ไปใช้เข้ารับบริการตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่าย 3 โมง
อืม
เท่านั้นนะครับเพราะว่าเราจะอยู่ช่วงเวลาตรงนั้นนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีการชี้เป้าชี้ว่าตรงไหนมีปัญหา
อืม
บางครั้งอาจจะแค่ไฟเตือนหรือแค่
ค่ะ
แบตเตอรี่เบอร์นี้ก้อนนี้เลขนี้มีปัญหา
อืมค่ะ ค่ะ อืม
อย่างสัปดาห์อาทิตย์ที่แล้วก็มีผู้ปกครองนักศึกษา
ค่ะ อืม
เอารถไปให้เช็คเป็น Camry Hybrid
ค่ะ
ก็ออกมาเป็นก้อนแบตเตอรี่ที่5มีปัญหาที่ไม่สามารถฟื้นขึ้นมาได้แล้ว
อืม ต้องเปลี่ยน
มันอ่านได้แค่ว่าต่างกันได้ไม่เกิน 0.2 โวลต์
ค่ะ
ปรากฏเจ้าก้อนนั้นนะที่มีปัญหา
อืมอืม
มันก็ไม่ขึ้น15 16ก็ทิ้ง
อืม
มันก็14กว่า
อยู่นั่นเอง
มันไปแล้วมันก็จะมีไฟเตือนขึ้นมาโชว์ว่า
อืม
HV แบตเตอรี่มีปัญหา
อย่างนี้อาจารย์คือในส่วนของCamry Hybrid ตัวเนี้ยพอมันขึ้นแบบนั้นเนี่ยก็เปลี่ยนแค่โมดูลนั้นได้
เป็นโมดูลก้อนเดียวก็หลักพัน
อ่าก็อ่าโอเค
วันนี้ทางโตโยต้าเองก็เปลี่ยนลูกค้าเป็นโมดูลเพื่อตัดปัญหาเรื่องอะไรฮะเรื่องของ
ความกังวลกับ
ขยะแบตเตอรี่
อา
และราคา
ค่ะ
ก็พยายามดูแลลูกค้าอย่างยุติธรรมอะ
ค่ะค่ะ
อย่างเสมอภาคว่า
ค่ะ
มันเสียก้อนเดียวก็เปลี่ยนก้อนเดียวแล้วกัน
อืมๆ
เหมือนถ่านไฟฉายหมดนะครับเราก็เปลี่ยนออกเป็นก้อนแต่ขบวนการถอดขบวนการต่างๆ
ค่ะ ก็ยังยุ่งยาก อยู่
High Voltage น่ะ
อืม
แรงเคลื่อนไฟฟ้าแรงสูงเนี่ยต้องมีการระมัดระวังมากขึ้น
อืม
มาดูตัวนี้
ค่ะเจ้าแมว
แมวดีแมวดี น้องแมว
ORA Good Cat ใช่ไหมคะ
Good Cat Cat แปลว่าแมวเลย
Good Cat ค่ะ เห็นวิ่งเยอะ
เยอะเยอะเยอะ
วิ่งเยอะในบ้านเรามีวิ่งเยอะอยู่เหมือนกัน
ก็เป็นรถไฟฟ้าราคาไม่ถึงล้านอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็สวยโฉบเฉี่ยว
ไฟฟ้านี่คือ 100%เลยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับเป็น EV 100% อันนี้คือแบตเตอรี่หมดคือจบ
อืม
ทีนี้ผมเตือนท่านผู้ฟังนิดนึงว่า คำว่าแบตเตอรี่หมดเนี่ยจริงๆแล้วไม่หมด
อืม
และการชาร์จเต็มของเขาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วทุกบริษัทนะเกือบทุกค่ายเนี่ย
ค่ะค่ะ
ไม่ใช่ชาร์จเต็ม 100% นะครับ
ค่ะ
เวลาชาร์จแบตเตอรี่เนี่ย
อืม
เขาจะชาร์จเต็มแค่ 80%
ค่ะ
แล้วใช้งานจริงก็ไม่ควรต่ำกว่า 40
40นี่ควรชาร์จแล้ว
คือมันจะเตือนว่าแบตเตอรี่ low แล้ว
อืม
เพราะอะไรฮะถ้าเราฝืนใช้ก็ได้
ค่ะ
ขับความเร็วก็จะลดลงประมาณนึงนะเสร็จแล้วก็ยังฝืนใช้อยู่อย่างเงี้ยทำให้แบตเตอรี่เราพังเร็ว
อื มๆๆ ค่ะ
ก่อน 8 ปี
ค่ะ ค่ะ
คนใช้อ่ะ คือ
ก็จะต้องทะนุถนอม
คนมันจะหมดแรงแล้ว
อืมก็ยังฝืน
ก็ยังฝืนให้ทำงานอยู่นั่นเนี่ยคล้ายๆคนเลยครับคล้ายๆกันเลยอันนี้คือสิ่งที่ต้องระวัง
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เรื่องตำแหน่งที่ตั้งของแบตเตอรี่
ค่ะ
เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทุกค่าย เอามาสมดุลตัวรถ เพราะว่าต้องไว้กลางลำรถเพราะ
อืม เพราะมันต้องใหญ่มากเลยเพราะว่าขนาดในการขับเคลื่อน
พื้นที่ต้องเยอะ ก็ต้องไว้กลางลำรถ
ค่ะ
ไว้ใต้ท้อง
ค่ะ
นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์ครั้งนี้
ก็คือ เกิดปัญหา
เกิดปัญหาว่าถ้ามีเศษวัสดุแข็ง
อืม
ไปกระแทกบริเวณใกล้ๆแบตเตอรี่
ค่ะ
และแบตเตอรี่ก็เหมือนแบตเตอรี่ของโทรศัพท์มือถือ
อืม
คือมันโดนบุบโดนกระแทกโดนอะไรเสียรูปไม่ได้
จะมีปัญหาอา
เจลหรืออะไรต่างๆมันจะรั่ว
ค่ะ
เพราะตราบใดที่ยังเป็นแบตเตอรี่แบบลิเธียมพวกนี้อยู่ เขาเรียกว่าอิเล็กโทรไลต์ยังเป็นเจลอยู่เป็น ของสารละลายอะไรกันสารทำละลายอยู่
อาๆค่ะ
เพราะฉะนั้นพวกนี้มันโดนอากาศไม่ได้
อา
ถ้ามัน crack มันแตกมันร้าว
ค่ะ
แล้วพวกนี้สัมผัสกับอากาศตรงๆปัญหาตามคือ
ค่ะ
มันลุกติดไฟเอง
อ๋อ
เหมือนแบตเตอรี่มือถือครับท่านผู้ฟังครับเหมือนแบตเตอรี่มือถือที่เราเห็นข่าวว่า
ค่ะค่ะ อามันระเบิด
ใช้แบตเตอรี่ปลอมแล้วมันรั่วออกมามันแตกพอมันแตกจะเจอสัมผัสกับอากาศก็
เออเออ เออ
ระเบิดติดไฟเอง
เออ
อันนี้คือความรุนแรงให้เห็น
ค่ะ
อันนี้ พูดให้ฟังเนี่ยไม่ได้โจมตีของเขานะฮะต้องเรียนท่านผู้ฟังว่า
อืม
เห็นเป็นข่าวแล้วก็หยิบยกมาให้ดูว่าสาเหตุอะไรที่ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับรถไฟฟ้าที่
อืม
มี พื้นที่ต่ำ
อาจารย์กำลังจะบอกว่า รถไฟฟ้าเนี่ยเขาจะเก็บแบตไว้ที่ใต้ท้องรถ
กลางลำรถใต้ท้องรถ
ใต้ท้องรถนะคะ
ใช่ครับ
แบตรถของรถไฟฟ้าเนี่ยทุกรุ่น
เกือบทุกรุ่น
เกือบทุกรุ่นจะเก็บไว้ตรงนั้น
ปัจจุบันนี้นะเขาจะไว้ตรงนั้นเพราะว่า
เพื่อที่จะรักษาสมดุล
สมดุลเรื่องของ
แล้วมันเป็นพื้นที่ที่ใหญ่
ที่ใหญ่
ค่ะรองรับในการติดตั้งได้
สีซ้ายขวามันมีช่องเก็บนะครับ
ใช่ค่ะค่ะ
ก็สังเกตกันว่ารถไฟฟ้าไม่ต้องห่วงเรื่องท่อไอเสียอยู่แล้วมันไม่มีความร้อนจากท่อไอเสียเพราะมันไม่ใช่ท่อไอเสีย
อืม อืมอืม อืม
ไม่มีการเผาไหม้เพราะฉะนั้นเขาจะเก็บไว้ตรงนั้น
ค่ะ
ทีนี้ ตัวที่ปิดผนึก
อืม
เนี่ยการซีล ถ้าช่างบางท่านหรือคนที่ซ่อมรถไม่รู้เรื่องไม่มีความเข้าใจเนี่ย มันเป็นมาตรฐานนะครับไอ้ตัวกาวที่ซีลกันน้ำ
ติดรอบอืม
หนึ่งน้ำต้องไม่รั่วเข้า
อืม
ก็ยังห่วงอยู่
บ้านเราเนี่ยน้ำรอการระบายหลายฤดูกาลเลยนะอาจารย์
มันเป็นฟุตนะครับ
โอ
เพราะฉะนั้นความสูงของระหว่างตรงจุดนั้นถึงขอบของแบตเตอรี่เนี่ย
้ ค่ะ
การ sealant
อืม
มันมีมาตรฐาน IP67
ต้องอื มอืม
กาวตัวนั้นต้องเข้าสู่คือ IP67 เป็นมาตรฐานของไฟฟ้า
ต้องได้มาตรฐานของเขาด้วย
เป็นมาตรฐานของไฟฟ้า
อืม
นะทางไฟฟ้าเลยต้องซีลเป็นอย่างดี
ค่ะ
เขาก็คงจับจุ่มน้ำแล้วล่ะ
อืมอืม
คงจับจุ่มน้ำทดสอบมาเรียบร้อยแล้วเพราะว่า
ค่ะ
ใช้ในประเทศจีนมาก่อนเทสในประเทศจีนมาก่อน
อ่า
ทีนี้ในบ้านเราเองเนี่ย ถ้าช่างที่เกิดไม่รู้เท่าไม่ถึงการ
อืม
ไปขูดไปแกะแล้วเพื่อเปลี่ยนแบตเตอรี่
ทำไม่เหมือนเดิม
แล้วซีลไม่ได้เพราะไม่ได้ซื้อกาวตัวนั้นคิดเป็นกาวธรรมดาไม่ใช่นะครับ
อืม อืมอืม
ถ้าเราใช้กาวที่เป็นของไฟฟ้าเฉพาะเลย
เฉพาะ อืม
แล้วเป็นมาตรฐานของ IP67 จำตัวเลขให้ดี
อืม ค่ะ
ถึงจะเชื่อมั่นได้
ค่ะ
ว่าไม่รั่วนะครับทีนี้ปัญหาก็คือไปเจอก้อนไม้เขาขอนไม้เขา
ขอนไม้
ไปกระแทกใต้ท้องคนขับก็คงมองไม่เห็น
ค่ะคือขับแล้วมันกระแทกกระดอนขึ้นมา
นี่คืออยากเตือนผู้ฟังให้ระวัง
อืม
พอรถเขาออกแบบมาดีแล้วเขาเตี้ยเพราะว่าอะไรเนื่องจากการเกาะถนนเพราะรถเล็กไง
อืมอืม อืมอืม
ก็ CG ต้องต่ำหน่อยคือจุดศูนย์ถ่วงต้องต่ำนิดนึง
อืม อืมอืม
เพื่อให้เกิดการยึดเกาะถนนที่ดีนะอันนี้คือไปเจอก้อนไม้ขอนไม้เข้า
ขอนไม
ไปกระแทกแล้วมีรอยบุบมันไม่รั่วไม่เกิดการระเบิดก็ถือว่าเขาป้องกันได้ระดับหนึ่งแล้วความแข็งแรงนะครับเนื่องจากกระแทกรุนแรง
้ อืม อืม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  ค่ะ
มันก็คือเกิดบุบและบริษัทเองว่ารถนี่ใช้ไม่ถึงปีเพิ่งออกไง
อืมอืม
พอไม่ถึงปีก็ถือว่าโชคดีไปไม่ต้องจ่าย 500,000
อืม
บริษัทประเมินแล้วว่า
เขาก็ดูแลให้อืม
คือผมว่าบริษัทฉลาดมากนะ
อืมอืม
เป็น มีความรับผิดชอบสูงอะออร่าทีมออร่าจี ของใกล้เกตวอลเนี่ย
อืม
เขามองว่าเป็นเรื่องของความรับผิดชอบต่อสังคม
อืม
เขายินยอมเปลี่ยนให้ใหม่ฟรี
อืมก็ต้องเปลี่ยนอะอาจารย์
ในเคสนี้นะครับ แต่ต้องไม่เกิน1ปีนะเกิด
อืมเกิดเหตุการณ์
เหตุการณ์ ทีนี้ ถ้ากรณีอย่างเงี้ยผมอยากเตือนท่านผู้ฟังว่าเห็นวัสดุเป็นก้อนใหญ่ก้อนเล็ก
หมายถึงการขับขี่
การขับขี่ไม่ใช่ฝ่าไปอย่างเดียว
อืม
ก็อย่าใช้ความเร็วสูงนักเห็นต้องมองทุกเส้นทางว่ายิ่งเป็นเส้นทางที่มีการก่อสร้างถนนหนทางที่เยอะๆมีก้อนหินใหญ่ๆขวาง
ค่ะ เยอะ ตอนเนี้ย
อันเนี้ยมันก็ก่อให้เกิดอันตรายได้
ค่ะ
ก็ อยากเตือนอยากบอกเพิ่มว่าแบตเตอรี่มีราคาแพงจริงๆก่อนจะซื้อรถถามเลยว่าเปลี่ยนเป็นโมดูลเป็นเซลล์ได้ไหม
ค่ะ อา
เปลี่ยนเป็นก้อนได้ไหมไม่ใช่เปลี่ยนแพ็คใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ถ้าแพ็คใหญ่ทั้งคันก็ 500,000
อาจารย์พอฟังมาถึงตรงนี้อาจารย์ไอ้เรื่องของความรับผิดชอบของบริษัทเนี่ยเป็นเรื่องหนึ่ง แต่อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยสำหรับรถยนต์ที่เป็นรถพลังงานทางเลือกเป็นค่ายรถยนต์เป็นรถไฟฟ้าหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนกฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดนกจะต้องซื้อมาใช้เนี่ยนกก็ต้องเอาเข้าไปเข้าที่ศูนย์
ถูกต้อง
ภาระหรือหมายถึงว่าความรับผิดชอบต่อเนื่องของค่ายรถยนต์เนี่ยก็จะต้องทำให้ศูนย์ตัวเองได้มาตรฐานแล้วก็มีจุดบริการให้มากขึ้นอันนี้จะเป็นตัวแปรสำคัญเลยนะที่จะทำให้รถของเขาเนี่ยถูกเลือกหรือถูกใช้
Service After Sale พร้อมกับพัฒนาช่าง
ใช่เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดเนี่ยฟังตรงนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าช่างไม่มีความรู้ในการที่จะเปลี่ยนแบตเตอรี่
สำคัญมาก
ไม่มีความเข้าใจในการที่จะซีลให้มันได้มาตรฐานเหล่านี้เนี่ยมันก็จะเป็นปัญหา ที่ ในระยะยาวเนี่ยคนขับเนี่ยก็จะต้องกลัวเลยจะไปเข้ามั่วซั่วไม่ได้อาจารย์
คือด้วยความสามารถของเทคโนโลยีเนี่ยผมว่า
ค่ะ
คนจีนเองเนี่ยวิศวกรจีนเองเนี่ยในค่ายรถยนต์นะ เพราะเครื่องมือที่ผมใช้อยู่เรียกว่าสแกนเนอร์หรือเครื่องมือวิเคราะห์ปัญหารถยนต์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ในรถไฟฟ้าเนี่ยเราไม่สามารถจะไปทำการวิเคราะห์ได้เหมือนด้วยมัลติมิเตอร์
เหมือนรถยนต์
ไปทำด้วยมือเปล่าได้
ไม่ได้
ยิ่งเป็นสายไฟสีส้มนี่เตือนเลยว่าไม่แนะนำให้ไปสัมผัสเลย
อืม
เพราะมันไฟแรงสูงเพราะเราไม่รู้ว่ารั่วหรือไม่รั่ว
อืม อืม
สาย high tension เมื่อเกิดอุบัติเหตุชนด้านหน้า ท่านต้องรีบนำมาเช็คความเป็นฉนวน
อืม
มันมีเครื่องมือเช็คต้องถอดมาเช็คนะครับอย่าเช็คในรถ
อืม
เช็คสายไฟแรงสูงของรถไฟฟ้าต้องทำโดยช่างที่ผ่านการอบรมหรือมี authorize มี license จากบริษัทแม่เท่านั้น
อืมเท่านั้น
อันนี้คือย้ำเน้นเลยไม่ว่าค่ายไหนโตโยต้าเองก็ย้ำเน้นว่าเรื่อง
เขาก็
คือต้องเป็นคนที่มี license
อืม
มีหนังสือรับรองจากบริษัทเป็น authorize มา
ค่ะ อา
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบุคคลธรรมดาเนี่ยก็ควรจะต้องไปผ่านการฝึกอบรม
ค่ะ
นะฝึกอบรมโดยวิธีไหนก็แล้วแต่นะครับอาจจะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยมาก่อน
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วเครื่องมือตัวนี้มันสามารถอ่านเซลล์แบตเตอรี่ได้
ค่ะ
สามารถจำลองทุกอย่างได้หมดบนรถยนต์
ค่ะ
เพราะด้วยเทคโนโลยีที่เขาใส่มาให้เรานี่แหละ
ค่ะ
มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถเปิดอ่านบนเครื่องมือจำลองเหตุการณ์ผ่านเครื่องมือได้
ค่ะ
เช่นเข็มความเร็วรถยนต์เปิดไฟหน้าเปิดแอร์มันสามารถสั่งผ่านสแกนเนอร์ได้
อืม อืม ค่ะ
ในปัจจุบันนี้
ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากเตือนผู้ฟังนะบริษัทนะต้องทำการตรวจเช็คให้ลูกค้า
ค่ะ
ว่าพลังงานแบตเตอรี่เป็นยังไงตอนนี้เป็นยังไงระบบเบรกเป็นยังไง
ค่ะ
ให้เห็นว่าทุกอย่างสมบูรณ์ complete
ค่ะ
โดยเฉพาะยิ่งย้ำไปนี่ระบบเบร
ค่ะ
กทุกวันนี้ไม่ต้องพูดถึงว่า ABS ทุกคันมี ABS หมด
ไม่ต้องมาถามเลือกแล้วว่าเป็นแบ
มันเป็น anti lock brake แน่นอน
บ ล้อสองล้อหรือสี่ล้อหรืออะไรเงี้ยไม่ใช่
anti blocking นะ เป็น4ล้อแน่นอน
ค่ะ
ก็ให้สังเกตนิดนึงว่า ถ้าเบรก ABS ดุมล้อ
อืม
ควรจะเป็นดิสเบรก4ล้อ
อืม
ต้องเป็นดิสเบรก4ล้อ และเทคโนโลยีล่า
แต่มันเบรกต่างกันมากเลยนะอาจารย์
ก็แน่นอนประสิทธิภาพของดรัมเบรกกับดิสเบรก
อืม ค่ะ มันเบรกต่างกันมากเลย
ดิสเบรกนี่ ผ้าเบรกมันสีจับพร้อมจะจับเสมอกับจานเบรก
ค่ะ
แต่ดรัมเบรกมันห่าง
อืม
และมันสีด้วยการที่รัศมีวงโค้งอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วการประสิทธิภาพการเบรกต่ำแน่นอน
อืมอืมอืม
แนะนำให้เป็นดิสเบรก4ล้อ
ดีกว่า
และก็ four sensor คือเซนเซอร์ 4 ตัวล้อใครล้อมันอิสระ
มันกระจายแรงเบรก ค่ะค่ะ
ด้วยเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยพอรถยนต์ไฟฟ้าเข้ามาปุ๊บเนี่ย ให้ดูรู้ว่า มีหม้อลมเบรกไหม ไอ้หม้อดำๆกลมๆใหญ่ๆอ่ะ
ค่ะ อืมอืม
มีหม้อลมเบรกก็ต้องมีแม่ปั๊มแวคกัมเพราะมันมีเครื่องยนต์ไง
อืม ค่ะ
เมื่อก่อนเราใช้แรงดูดจากเครื่องยนต์
อ่า
ตอนนี้ไม่มีแล้วไม่มีเครื่องยนต์ถ้ายังเป็นหม้อลมเบรกอยู่ก็ถือเป็นเทคโนโลยีเก่า
อืม ค่ะ
เบรกได้ไม่ได้แต่มันจะมีปั๊ม แวคกัมปั๊มสุญญากาศ
ค่ะ
ติดตั้งมาด้วยพร้อมจะปั๊มสุญญากาศแล้วมีหม้อเก็บให้
อืม ค่ะ
แทนแรงดูดของเครื่องยนต์
ค่ะ
ถ้าเทคโนโลยีใหม่ปุ๊บไม่มีหม้อลมเบรก
ค่ะ
เป็นแม่ปั๊มเบรกไฟฟ้าเป็นไฮดรอลิกเลย
ค่ะ
ก็จะมี2ก้อนกลมๆ
อืม
สังเกตได้ง่าย
อืมอืม
ไอ้ก้อนหนึ่งก็ทำหน้าที่สะสมแรงดัน
อืม
อีกก้อนคือเป็นมอเตอร์
ค่ะ
อันนี้คือเทคโนโลยีล่าสุด
นี่เป็นเทคโนโลยีขั้นสูงสำหรับคุณสุภาพสตรี
เรื่องระบบเบรก
<laughs> ของคุณสุภาพสตรีเลยที่จะต้องทำความเข้าใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่อาจารย์อยากจะแนะนำสำหรับคนที่ สมมติ
ส่งโบรชัวร์มาให้เราดู
ค่ะ
ส่งรูปมาให้เราดูก็ได้
ว่ามันเป็นแบบไหนอย่างไรนะคะอาจารย์
ใช่ใช่ถ้าสงสัย
ค่ะเบอร์โทรอาจารย์อีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
085นะครับ
ค่ะ
048ครับ7068ครับ ยินดีตอบทุกคำถามให้คำแนะนำอย่างเป็นกันเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามีโอกาสผ่านมาใกล้ๆอาจจะอยู่ใกล้ๆแถวลำลูกกาท่านอาจจะรถเสียเท่านั้นถ้าผมอยู่ว่างผมอาจจะไปช่วยดูให้แต่ถ้าไม่ว่างกันแล้วไปนะครับ
อืมอืม อืมอืม ค่ะค่ะ ค่ะอาจารย์คะมีคำแนะนำสำหรับคนที่กำลังจะตัดสินใจ นกเชื่อว่าหลายคนน่ะมองหาแล้วก็ได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับรถไฟฟ้าอยู่มาเป็นระยะระยะส่วนตัวแล้วนกบอกอาจารย์เสมอว่านกก็จะดูรีวิวก่อนว่าใช้แล้วเป็นยังไงแต่คำแนะนำสำหรับคนที่กำลังจะแบบเลือกละกำลังจะอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์
ถูกต้อง
เขาควรที่จะมีข้อควรระวังหรือเอาสิ่งไหนมาร่วมในการพิจารณาเลือกรถไฟฟ้าคันต่อไปของเขาอาจารย์
หนึ่งก็คือเรื่องของระยะทางที่ใช้งาน
อืม
จุดชาร์จ
ค่ะ
พร้อมไหม
อืม
ตามห้างที่เราคิดว่าไปบ่อยๆแล้วก็เห็นผ่านห้างไป
เราพร้อมไหม ค่ะ
หัวชาร์จไม่เคยว่างเลย
อ่า
แสดงว่ามีคนจองเยอะ
อ่า
หัวไม่พอแน่
อืม
อันนี้คือสิ่งที่ต้องศึกษาว่าแล้วช่วง peak time ค่าไฟ5บาทรับได้ไหม
อืม
เราใช้รถตอนกลางวันหรือกลางคืนเยอะถ้ากลางวันเราทำงานเราเอารถไปใช้
อืม อืม กลางคืนกลับมา
รถไฟฟ้าเมื่อซื้อมาใช้กลางคืนก็ชาร์จ
อืม
ทั้งคืน
เหมือนโทรศัพท์เนี่ยแหละ
ถูกต้อง
กลางวันเราใช้พอถึงกลางคืนก็เข้าที่ชาร์จซะ
คำแนะนำที่สำคัญมากคือ รถไฟฟ้าแบตเตอรี่ต้องเต็มเสมอ
อืมเพราะเราไม่รู้ว่าเราไป
ก่อนใช้งานถูกต้องมารู้เลยจะไปใช้งานตรงไหนบ้าง
ใช้งานรถติดไหมเกิดเหตุอะไรข้างหน้าซ่อมทางรถอุบัติเหตุเราต้องจอดแช่อยู่บนถนน
ใช่ ไอ้รถติดไม่กินไฟ
อืม
หลายท่านแนะนำอีกนิดว่าต่อเลยว่า เปิดแอร์เนี่ย รถไฟฟ้านี่กินไฟนิดเดียว
อืม
ไม่ใช่ไฟบ้านนะ
ค่ะ
ถ้าไฟบ้านเปิดแอร์นี่เปลือง แต่รถไฟฟ้านี่ใช้พลังงานนิดเดียวครับ
<laughs> นิดเดียว
นิดเดียวยังไงก็ไม่หมดครับ
ค่ะ
เรื่องของตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ก็และหลอดไฟส่วนใหญ่เป็น LED ก็ประหยัดพลังงาน
ค่ะ อา
คือเขาพยายามให้เอาพลังงานทุกอย่างไปอยู่ในระบบขับเคลื่อนคือมอเตอร์ให้มากที่สุด
ค่ะ
นะครับ อันนี้คือวิศวกรที่เขาชาญฉลาด
ค่ะ
สิ่งที่ต้องนึกถึงคือแบตเตอรี่ที่ผมย้ำเสมอว่า
อืม
แบตเตอรี่เมื่อหมดอายุแล้ว
สำคัญ
8 ปีเนี่ย
เพราะมันขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟ่ฟ้าอย่างเดียวเลย
ใช ทั้งแพ็คราคาเท่าไหร่
ค่ะ อืม
ถามเลยตรงๆเปลี่ยนเป็นโมดูลได้ไหม
เปลี่ยนเป็นโมดูลได้ไหม
หรือเปลี่ยนเป็นเซลล์ได้ไหม
อืม ค่ะ
ระหว่างเซลล์กับโมดูล เซลล์ถูกกว่า
อืม
โมดูลก็ตามมา เช่น
อืม
แพ็ค 6 ก้อน เป็น 1 ชุด แค่ได้ 1 โมดูล 1 โมดูลมี 6 ก้อน
อืมอืม อืมหนึ่งโมดูลก็มี6เซลล์
มี อันนั้นน่ะ6 เซลล์นั่นน่ะ1เซลล์
อืม
เปลี่ยนเป็นเซลล์ได้ไหม โอ้โหเป็นเซลล์ยิ่งถูกนะ
อืม
เพราะเปลี่ยนแค่ก้อนเดียว
อืม ค่ะ
ก็แค่2 โวลต์ 2 6 12 สมมุติตัวเลขนะ
อา ค่ะ
2 2 6 ก้อน มีแค่ 12 โวลต์
ค่ะ
แสดงว่า1โมดูลเนี่ยเป็น 12 โวลต์
อา
อย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
ก็ต้องถามรายละเอียดให้ดีว่า
การใช้งาน
ระยะทางที่ใช้
แล้วทีนี้ค่ะ
จุดชาร์จในบ้านมีไหม พร้อมไหม
ค่ะ นอกจากแบตเตอรี่ในเรื่องของว่ามันจุไหมมันวิ่งได้ไกลไหมระยะเวลาในการชาร์จมันชาร์จได้ไวมากน้อย
ถูกต้อง
การขับขี่ที่อาจารย์บอกว่าต้องระมัดระวังเรื่องแบตเตอรี่
ก็คือไฟเตือน
ลูกระนาดในบ้านเราลูกระนาดเดือนที่แล้วมีทะเลาะกันเรื่องสร้างลูกระนาดในหมู่บ้านอาจารย์รู้เรื่องไหม
รู้ครับ
น่ะ
ถ้าสูงเกินไปก็ติดท้องรถอีก
อา
คลืบมานี่คนใช้รถไฟฟ้ามีเสียว
อ๋อใช่ไหนจะน้ำอีกไหนจะอะไรอีกอย่างเงี้ยอาจารย์
เพราะอะไร เพราะแบตเตอรี่อยู่ใต้ท้อง
ใช่
อันนี้คือสิ่งที่ท่านต้องระวังว่าเห็น
ค่ะ
ปุ๊บไม่มั่นใจ ดูก่อนสูงเกินไป ถ้าติดเมื่อไหร่ก็คืออย่าปีนครับ
อืม อืม
ไม่คุ้มก็ต้องเฉลียงเอา
เฉลียง
เบี่ยงเอา
คือขับทแยงมุมเนาะอาจารย์ช้าๆหน่อยเปิดถ้าสมมติว่ามีรถเยอะก็ต้องเปิด
ทะแยงมุมเอา ช้าหน่อย เปิดพาหมากซะหน่อยหนึ่ง
ใช่เปิดไฟให้เขารู้ว่านิดนึงว่ารถเรากำลังจะ
นะครับเตือน เพราะรถเราเตี้ย รถเราเตี้ย
ขึ้นที่สูง <laughs> รถขึ้นที่สูง
ถูกต้อง รถเราเตี้ย ต่ำนะฮะจุดศูนย์
ค่ะ
จุด จุด จุดพื้นรถมันต่ำ
เรื่องน้ำ
นั่นแหละครับ
ก็อย่าขับลุย
เรื่องน้ำ คือเห็นน้ำแล้ว ประเมินแล้วว่าไม่ควรลุยอย่างยิ่ง
อืม
อย่าเสี่ยง
แต่มันก็ยากเหมือนกันนะอาจารย์ พอถึงมาใช้บนท้องถนนยิ่งในกรุงเทพมหานครอย่างเงี้ยอาจารย์
นั่นแหละ แต่เขาก็ทดสอบมาแล้วในน้ำว่ามันเท่านี้นะ ระดับเท่านี้
ระดับแค่นี้
ก็คือ1ฟุตนี่มีโอกาสถึงแล้วล่ะ
ต้องคำนึงตลอดเวลาในการขับขี่รถยนต์ไฟฟ้า
ไม่จำเป็นหลีกเลี่ยงได้
ค่ะ
หลีกเลี่ยง
ค่ะ
อันนี้คือถ้าคนใช้รถไฟฟ้าดีกว่า
ค่ะ
แต่ถ้าจำเป็นก็ ต้องวัดดวง
ค่ะ แล้วที่สำคัญก็คือจะต้องเข้าศูนย์นะ นกแนะนำว่าต้องเข้าศูนย์ดีกว่า
ช่วงของการประกันปีแรกๆนะครับถ้าเป็นเราใช้รถที่ไม่มีความรู้อะไรเลยก็เข้าศูนย์ดีที่สุด
เนาะเข้าศูนย์ดีกว่า อืมเข้าศูนย์แล้วก็
และค่า service ไม่ได้แพง เพราะหนึ่งไม่ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไม่ต้องเป่ากรอง
ค่ะ
ก็คงจะไปเช็คผ้าเบรก
อืม ค่ะ
เช็คมีไฟ alarm อะไรค้างไหม
ค่ะค่ะ
แล้วจะต้องเปลี่ยนอุปกรณ์อะไรเปล่าเพิ่มเติม
อ่า
อุปกรณ์จ่ายไฟเป็นยังไง นู่นนี่นั่นเป็นยังไง
ค่ะ
ก็คือชิ้นส่วนมันจะหายไปเยอะ ก็ราคาของต่อกิโลเนี่ยประมาณ 40 ตังค์เองอะ
อ่า
ส่วนใหญ่ที่ถามสอบถามน้องๆที่ใช้รถไฟฟ้านะ
ค่ะ
ทั้งค่า MG ค่าอะไรก็แต่ว่าประมาณ 30-40 ตังค์
ค่ะ
ต่อ 1 กิโลเมตร
ความเปลือง
เมื่อเทียบกับน้ำมันละ 3 บาทกว่า
ค่ะ
ปัจจุบันนี้เกือบ 4 บาท
อื้อหือ ไม่อยากจะพูดเลย
ก็เอาประหยัดตรงนั้นก็ถือว่าเอามาใช้ในการ service บำรุงรักษาก็ถูกลงอีก
ก็ใช่
ผมว่าถ้าเราใช้มานัดใช้งานอย่างระมัดระวังเนี่ย
อาจารย์ถามเป็นความรู้นะ คือถ้าเกิดใครซื้อรถตอนนี้รถที่รถเป็นรถไฟฟ้าเนี่ย ก็คือเข้าอู่ดีกว่า เอ้ยไม่ใช่เข้าศูนย์
อ่า
ซ่อม
ใช่ครับ
นะคะ ซ่อมห้างเขาเรียกว่าซ่อมห้างเนาะอาจารย์แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าความพร้อมที่จะสามารถไปเข้าอู่ที่เคยไว้วางใจใช้วิธีการเดิมเนี่ยอาจารย์คิดว่าขีดความสามารถในการที่จะพัฒนาบุคลากรในการดูแลรถที่เป็นทางเลือกเหล่านี้ของเราจะพร้อมได้อีกประมาณแค่ไหนยังไงคะอาจารย์
ซ่อมห้าง ก็อันนี้พูดออกอากาศได้นะ
ได้คือทั่วไปเนี่ยสมมติซื้อไปแล้วเราไปจะให้อู่ใกล้บ้านพี่คนนี้พี่ดำที่เขาดูแลรถเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย
ผม ตอนนี้ก็มีอู่หลายสิบอู่เหมือนกันที่ผ่านการอบรมจากผมไปแล้ว
ค่ะ ที่เขาก็พัฒนาพยายามจะเรียนรู้
เขามาเรียนรู้ไปแล้วว่าทำยังไงให้ปลอดภัยทั้งลูกค้าทั้งตัวเจ้าของรถ
ค่ะ ค่ะ
และก็ทางการใช้งาน ตัวเขาเองก็ต้องปลอดภัยด้วย
อืม
ไม่ใช่ไฟดูดคารถ
อื
<laughs> แล้วเสียชีวิต
ม
อย่างนี้ไม่ใช่แน่นอน
อู่นี้ไม่ได้ใช้บริการแล้วเพราะว่าเจ้าของอู่ไม่สามารถไปแล้วอย่างนี้ก็ไม่ได้
ไปแล้ว คือเขาจะบอกอย่างว่าผมผ่านการอบรมแล้วนะผมมีใบประกาศนะจากวิไลนี้นะ
อืมอืม อืมอืมค่ะ
ก็คือมีลายเซ็นผมด้วยการันตีเลยว่าเอ้ยอู่เนี้ยมีมาตรฐานมีเครื่องไม้เครื่องมือพอที่จะรองรับแล้ว
อ่าค่ะ ค่ะ อืม
ก็จะอยู่ในกลุ่ม
ค่ะ
โดยผมเนี่ยนั่งดูทุกกลุ่มอยู่ว่าประมาณ 4-5 กลุ่มแล้วเนี่ยสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่6กลุ่มที่5แล้ว6กลุ่มก็รุ่นหน้า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นกลุ่มพวกนี้เป็นรุ่นที่รุ่นเบิก
อืม
จะได้เรียนรู้การทำงานกับรถไฟฟ้า
ในเรื่องของรถ
รถไฮบริด
EV ไฮบริดด้วย
ทั้ง EV ทั้งไฮบริดเลย
ค่ะ
นะครับใน rate ที่มันมาจากเมืองจีนเนี่ยแล้วส่วนที่มาจากเมืองจีนนี่แหละก็จะมีรถของพวก
อ่า
MG อะไรมาให้เขาได้ศึกษาด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นเขาจะมีเครื่องมือเท่าๆผมแหละแล้วก็แนะนำที่ถูกต้องให้
อืม
ก็จะพอเป็นแนวทางในภาวะฉุกเฉินว่าเฮ้ยถ้ามันเสียจริงๆก็ต้องเข้าอู่พวกนี้
ค่ะค่ะ
ก็สอบถามได้นะที่เบอร์นะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
085-048-7068 ครับ
ค่ะก็คือ
ยินดีครับยินดีที่รับบริการประชาชนบริการประชาชน
ค่ะ อันนี้ในกรณีที่อาจารย์มีกลุ่มที่ได้มีการพัฒนาแลกเปลี่ยน
ใช่ครับตอนนี้พัฒนาอยู่
เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีกรณีศึกษาร่วมกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์พลังงานทางเลือกแต่ถ้าเกิดโดยทั่วไป
ใช่ครับ
อู่โดยทั่วไปเนี่ยอาจารย์คิดว่าจะมีความพร้อมในการที่จะรับมือกับการดูแลรักษาซ่อมบำรุงรถพลังงานทางเลือกยังไง
ก็ยังเป็นส่วนใหญ่ที่ยังไม่ค่อยกล้านัก ยังไม่ค่อยกล้าที่จะใช้เรื่องของ
อืม
กล้ารับบริการ
อืม
นะครับหนึ่งเรื่องเครื่องมือที่มีราคาค่อนข้างสูงด้วย
อืม
สองพื้นที่ปฏิบัติงาน เพราะว่าอย่างกรณีที่เอารถ EV รถไฮบริดเข้ามาซ่อมเนี่ย
มันต้องรื้อ
พื้ นลงไม่ต้องรื้อครับพื้นโรงงานจะต้อง ไม่มีความชื้น เป็นพื้นแห้ง
อ๋อก็คือจะต้องปรับในส่วนของ
ใช่ปรับ
ภูมิทัศน์
อาจจะต้อง
ในของนั่นเลย
ถ้าฉุกเฉินก็คือไม้กระดานแห้งๆเลยไม้อัดก็ได้
อืมอืม
ขับขึ้นไปวางบนไม้อัดเลย
บุไว้นั้นอย่างนั้นเลย
เป็นพื้นอย่างนั้นเลย
ค่ะ
ก็จะปลอดภัยสองพื้นโรงงานถ้ามันเป็นพื้นปูนอยู่แล้ว แล้วไม่มีความชื้นอะไรเลยก็สามารถจะกั้นอาจจะกั้นสักล็อกหนึ่ง
อ่า ส่วนอืม
ห้ามคนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปอยู่ในระบบ
อืม
การซ่อมนะครับ การซ่อมรถ EV เนี่ยช่างที่ผ่านการอบรมเนี่ยเขาจะรู้ว่าเมื่อไฟหน้าจอดับเสร็จเอากุญแจออกมาเนี่ยกุญแจรถนะฮะ
อืม
ต้องออกห่างจากตัวรถประมาณ5เมตร
ต้องมีความรู้จำเพาะเลยอาจารย์
ใช่เขาจะต้องเอากุญแจเนี่ยออกจากตัวรถ5เมตร
ค่ะ
ห่างจากตัวรถเพื่อไม่ให้ระบบ immobilizer มันทำงาน
ค่ะ
บางคันบางยี่ห้อมันมีเรื่องระบบเบรกบริการระบบเบรก
อืม
แล้วคนอื่นไม่รู้รีโมทอยู่ใกล้ไปกดรีโมทจะเปิดเครื่องเสียงเล่นเปิดฟังวิทยุ
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่ได้
ค่ะ
เพราะถ้าเปิดปุ๊บไอตัวแม่ปั๊มเบรกเป็นไฟฟ้า
ค่ะ
มอเตอร์ปั๊มสั่งให้ลูกสูบดันปูดเลย
อืม ค่ะ
ช่างกำลังเอามือนิ้วแหย่อยู่ต้องถอดผ้าเบรกก็หนีบนิ้วแตกเลย
โอ้โห เป็นไง
อันนี้ผมได้เตือนในระบบของช่างที่ผ่านการอบรมแล้ว
ได้เคลมประกันด้วย <chuckles> เคลมประกันรถ
อันนี้คือสิ่งที่ อย่าบอก ช่างว่าบางครั้งบางเรื่องบางราวเนี่ยอย่าเสี่ยง
ค่ะ
วันนั้นที่ท่านรื้อได้โดยที่ไฟไม่ดูดก็ถือว่าโชคดี ผมบอกว่าพระดี
อืม ค่ะ
พระดีคือหลวงพ่อคุ้มครองว่าไฟไม่ดูด
อ่าค่ะ
ไฟกระแสตรงดูดนะครับ
อืม
มันเหมือนไฟเชื่อมเลยครับตู้เชื่อมนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดสมมุติว่าคนที่เป็นช่างฟังอยู่ตรงนี้อาจารย์ก็มีคอร์สที่จะ
อบรมให้
เปิด เฉพาะนะคะอาจจะมีกลุ่มมาแล้วอยากจะให้อาจารย์มาเล่าหรือมาเสริมสร้างอะไรเงี้ย
ใช่ครับ อันนี้ลงมือทำเลย
ลงมือทำนะคะค่ะ
ทำให้ดูเลยนะครับ
ก็สามารถจะติดต่อไปได้นะคะ
ที่เบอร์นะครับเบอร์นี้เลยครับ
ค่ะ 0850487068 นะคะ
นะครับ
นี่คือทั้งหมดของ Check for Drive สัปดาห์นี้นะคะ คุณผู้ฟังสามารถรับฟังย้อนหลังได้ทางเพจวิทยุราชมงคล 89.5 เมกะเฮิรตซ์ สำหรับวันนี้ดิฉันวัชรินทร์คณชาลาไปก่อนพร้อมกับดร.นพดลกลิ่นทองพบกันได้ใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Check for Drive 89.5 MHz และพอดแคสต์ RMUTTRadio สนับสนุนโดยคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี